นี่จะมาเปลี่ยนไฟเบรกโฟล์ค Caravelle T5 นะครับ สองข้างเข้าใจว่าหลอดน่าจะขาดเดี๋ยวลองถอดดูครับว่าถอดยังไง เท่าที่ดูน่าจะมีน็อต2ตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูครับโอเคครับถอดน็อตออกมาแล้วนะครับเป็น น็อต2ตัว ประมาณนี้นะครับใช้ไขควงแฉก ถอดออกมานะครับแล้วก็เลื่อน โคมไปทางด้านนี้นะครับด้านขวามือ นะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนดูก่อน หลังจากที่เลื่อน โคมออกทางด้านขวานะครับก็จะมี นะครับมันจะมี ตัว connector อยู่นะครับ ก็ถอด connector ออกได้เลย หลังจาก ถอด connector ออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัว หลอดกับตัวโคมเนี่ยมันจะมีแผงวงจรแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกิ๊บล็อกอยู่ประมาณ3ตัวนะครับก็ปลดล็อกแล้วก็ดึงออกมา เดี๋ยวผมมาไล่ดูหลอดนะครับว่าหลอดไหนขาดบ้าง ที่แน่ๆ หลอดไฟเบรกน่าจะขาดไปละเดี๋ยวลองดูครับนี่หลอดไฟเบรก ขาดนะครับเดี๋ยวต้องไปหาซื้อหลอดมาเปลี่ยนก่อน หลอดมาเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับก่อนประกอบว่ามันติดหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ
ซ่อมคนเดียว test คนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับลองดูครับติดหรือเปล่าโอเคครับหลอดที่ซื้อมาใหม่ใช้ได้นะครับ
ไหนเปลี่ยนแล้วนะครับผมเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งเลยครับตอนนี้เปลี่ยน2ข้างนะครับทำวิธีเดียวกันนะครับถอดน็อตนะครับแล้วก็เลื่อนมา ออกจากตัวรถนะครับมันโคมก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็ถอด connector เปลี่ยนหลอดได้เลยนะครับ2อันผมทำ2ฝั่งผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว